ความเป็นนิรันดร์เหรอ เอ อาร์ สี่สิบห้า เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ โอ้ ตีไปก็มีแต่ลงป้องกัน ข้างในหัวของฉันบอกคุณไปต่อดีไหม อบรองเห็นว่าไม่ดีเท่าไร แต่ทำไมหัวใจเรียกร้องให้ไปต่อ อยากบวกให้มันเป็นชิ้นที่ดี แต่ใจก็รู้ดีมันคงเป็นได้แค่ฝัน ไม่อยากฟาร์มให้มันข้ามคืนและวันถึงกระนั้นอบรองชอบทำให้ใจสั่น อัตราไม่ค่อยออก ไม่บอกก็รู้อยู่แต่ฉันทำได้แค่มองแล้วขยี้ตา ฟาร์มต่อเลยดีไหม ก็เห็นอยู่มันเน่าใน ก็ไม่รู้ว่าทำไม เห็นใจกันบ้างได้ไหมไอ้มี อยากจะฟาร์มให้คนรัก แต่มันยากนักพวกคนที่รักคงรู้ดี อันนี้เขาเรียกว่าเกลือใช่ไหมเธอ